สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้มาดูข่าวสารเรื่องของ อืม อะไรอีกล่ะ ธปท.แล้วกันนะคะ ธปท.จับตาเบิกเงินสดผิดปกติสูงสุด สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เจาะจงธนบัตรใบละ ห้าร้อย เพียงอย่างเดียว อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นเงิน ส่งเรื่องถึงปปง กกต.แล้วก็เตรียมที่จะออกเกณฑ์ใหม่นะคะ ออกเกณฑ์ ออกเกณฑ์ใหม่ กำหนดเพดานคุมเบิกถอนนะคะ สอบวัตถุประสงค์ใช้เงินนะคะ หวังสกัดทุนเทานะคะ ก็ใกล้ที่จะเลือกตั้งแล้วใช่ไหมนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการถอนเงินที่ผิดปกติประมาณนั้นนะคะ แบงก์ชาติก็นะคะออกมาเปิดเผยเรื่องของการเบิกถอนเงินสดที่มีความผิดปกติถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ แล้วก็เจาะจงแต่แบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์ห้าร้อยด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย กล่าวว่า ธปท.อยู่ระหว่างเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหาทุนเทาและเศรษฐกิจนอกระบบซึ่งส่งผลกระทบต่อโครงสร้างเศรษฐกิจและก็เสถียรภาพของประเทศนะคะ อย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะการใช้เงินสดในปริมาณที่อาจเชื่อมโยงกับการทุจริตคอร์รัปชันและการกระทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้ ธปท.ในฐานะผู้พิมพ์ธนบัตรและต้นทางของเงิน มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการไหลเวียนของเงินสดในระบบเศรษฐกิจ แม้ปัจจุบัน ธปท.จะไม่สามารถมองเห็นข้อมูลธุรกรรมโอนเงินทั้งหมดของประชาชนได้ แต่สามารถดึงข้อมูลธุรกรรมที่มีลักษณะผิดปกติจากการรายงานของธนาคารพาณิชย์และส่งต่อให้หน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมาย เช่น สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ได้นะคะ นายวิทัศน์กล่าวว่าในช่วงประมาณ สิบ วันที่ผ่านมาค่ะ ธปท.เนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือนะไปยัง ขอความร่วมมือไปยังธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งให้รายงานการเบิกถอนเงินสดที่มีลักษณะผิดปกติตั้งแต่ช่วงราวสองสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ในเบื้องต้นแม้ทางกฎหมาย ธปท.ยังไม่มีอำนาจโดยตรงในการในเรื่องดังกล่าวนะคะ แต่ถือเป็นการใช้อำนาจด้านการกำกับดูแลทางอ้อมเพื่อตรวจสอบเส้นทางเงินซึ่งเป็นอำนาจที่เคยมีและเคยใช้ในอดีตก่อนหน้าจะหยุดใช้เป็นเวลาหลายสิบปี จากข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีการเบิกถอนเงินสดจำนวนมากในระดับตั้งแต่ สิบ ล้านไปจนถึง สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท บางกรณีการเจาะจงเป็นธนบัตร ฉบับละ ห้าร้อย เพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่สอดคล้องกับการทำธุรกรรมทั่วไป ธปท.จึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินและหากพบความผิดปกติจะส่งข้อมูลให้ปปง.และหากเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็จะส่งต่อให้กกต.ด้วยพร้อมย้ำว่าการดำเนินการดังกล่าวไม่ได้มุ่งเป้าที่ประเด็นทางการเมืองหรือการเลือกตั้ง เป็นการเฉพาะแต่เป็นการแก้ไขปัญหา การใช้เงินสดในธุรกรรม ที่ไม่พึงประสงค์โดยในระยะถัดไประยะภายในประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ธปท.ก็จะเตรียมออกนะคะหลักการใหม่กำหนดให้การเบิกถอนเงินเกินวงเงินที่กำหนดเช่น สาม ล้านหรือ ห้า ล้านบาทอยู่ระหว่างการพิจารณาตัวเลขที่เหมาะสมโดยธนาคารพาณิชย์จะต้องเข้าตรวจสอบแล้วก็เนี่ยสอบถามวัตถุประสงค์ ที่ใช้เงินสดรวมถึงกระบวนการ กระบวนการวิเคราะห์ด้วยเนี่ย รวมถึงกระบวนการวิเคราะห์โอ้โหนะ ให้ใช้วันหนึ่งไม่ถึงสามล้านหรือห้าล้านมันเป็นไปได้หรอนะคะ ธุรกิจอ๋อ นักธุรกิจเขาก็จะถอนสักประมาณสิบล้านอะ วันละสิบล้านแต่ไม่ถึงยี่สิบล้านอะนะ วันละสิบล้านแต่ก็จะมากำหนดให้เขาถอนได้วันละไม่เกิน อ่า สามล้านหรอ กำหนดสามล้านหรือห้าล้าน มันก็ไม่สอดคล้องนะปัจจุบันการซื้อขายทรัพย์สินเนี่ยส่วนใหญ่สามารถใช้การโอนเงินหรือเช็คได้แทบไม่มีเหตุผลที่จะต้อง ใช้เงินสดจำนวนมากยกเว้นกรณีที่มีความจำเป็นจริงๆนะคะ นายวิทัยกล่าวนอกจากนี้ธปท.ก็ยังเตรียม เตรียมนะเข้มงวดกับการแลกเงินนะเปลี่ยนเงินสดผ่าน ผู้ประกอบนะผ่านผู้ประกอบธุรกิจแลกเงินโดย กำหนดวงเงินแลกเปลี่ยนไม่เกิน แปดแสน บาทในพื้นที่ชายแดนไม่เกิน สองแสน บาท เพื่อป้องกันการนำเงินสดผิดกฎหมายเข้าสู่ ระบบการเงินในส่วนของธุรกรรมที่ผ่านมานะก็มีการเชื่อมต่อ ข้อมูลเนี่ยค่ะเข้ากับระบบ ซี เอฟ อาร์ แล้วก็การโอนเงินเข้า ก็จะต้องมีการทำตามระบบด้วยนะคะ สอดคล้องกับลักษณะอาชีพแล้วก็รายได้ เช่น ผู้ค้ารายย่อยไม่ควรมีการโอนเงินเข้าออกครั้งละหลายล้าน ซึ่งจะเข้าข่ายธุรกรรมผิด ปกติและจะถูกตรวจสอบโดยสามารถ โดยมาตรการในส่วนนี้จะ ดำเนินการภายใต้เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะเดียวกันธปท.ยังเตรียมออกเกณฑ์เกี่ยวกับแพทเทิร์นเงินเทาภายในเดือนหน้า โดยจะจับนะรูปแบบธุรกรรมทางการเงินผิดปกติไม่สอดคล้องกับ แพทเทิร์นนะคะ เช่นธุรกรรมมูลค่าสูงหรือมีความสูงผิดปกตินะคะ นายวิทัยกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับกรณีการซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลนะคะ ก็พบข้อมูลที่น่าสงสัยว่านะมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมในตลาดไทย ซึ่ง ซึ่ง ตลาดไทยของชาวต่างชาติ ซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าหากเป็นชาวต่างชาติจริง เหตุใดจึงไม่ทำธุรกรรมผ่านตลาด ในประเทศของตัวเอง เช่นสิงคโปร์หรือฮ่องกงนะ จึงอาจมีความ พยายามหลีกเลี่ยงระบบการโอนตามปกตินะฮะ โดยธปท.ได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากสำนักงานคณะกรรมการ กำกับหลักทรัพย์แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์นะคะ เพื่อตรวจสอบเส้นทางเงินต่อไปนะคะ ก็ จริงๆแล้วเขาก็มีความผิดปกตินะคะ แบงก์ชาติเนาะ ก็พบความผิดปกติ ในการถอนเงินสดนะคะ ผิดปกติมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้าน เอาจริงๆแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด มากขนาดนั้นนะคะ ซื้อแคชเชียร์เช็คก็ได้นะ ถ้าจะ ใส่ใช้ ถ้าจะใช้เงินเยอะๆนะ สองร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ย ไม่มีใครว่าซื้อเงินสดกันนะคะ ก็จะประมาณนั้นน่ะนะ ก็เป็นการ พบสิ่งผิดปกตินะคะ ที่แบงก์ชาติพบว่าเนี่ย ก็จะจับตาเนี่ยดูการเบิกถอนเงินสดที่ผิดปกติเนี่ยค่ะ สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะจองเฉพาะแบงค์ห้าร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ข่าวสารนะ นำข่าวสารแล้วก็ข่าวเด็ดนะคะ ในเรื่องของธปท.จับตาเบิกถอนเงินสดผิดปกตินะคะ ในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ